สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ ที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับ ผมแอดมินท็อปเหมือนเดิมนะฮะ รับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันนำมาเสนอ เรียกว่าราคาโคตรถูกได้รถใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ คันนี้เป็น All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab โฟร์ นะฮะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า S นะฮะ Blue Power ครับ ตัวนี้ ใครที่อยากเป็นเจ้าของนะฮะ ราคา หกแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวตอนนี้เริ่มที่ด้านหน้ากันเลยครับ อ่า ตามผมมาครับ ตรงนี้ด้านหน้านะฮะ กระจังหน้าตัวนี้นะฮะ เป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็จะเป็นเหลี่ยม เขาเรียกว่ารูปทรงอะไรต่างๆ มองเห็นไหมฮะ ข้างประตูนะฮะ จะเป็นเหลี่ยมๆ ก็คือตามหลักอากาศพลศาสตร์นะฮะ ทำให้แรงเสียดทานของรถ แล้วก็ตัวอากาศเนี่ยน้อย ทำให้รถวิ่งดีขึ้น การทรงตัวดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ยังมีล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วตัวนี้มีให้มาเรียบร้อยนะฮะ ยางใหม่ๆ บริษัทประเสริฐผลจัดให้ โอ้โห ของแถมหมดไป หกหมื่น กว่าบาทเฉพาะล้อแม็กนะ แต่วันนี้ ไม่ ไม่ได้คิดค่า อ่า ไม่ได้คิดค่าล้อแม็ก เออ นะฮะ เรียกว่านำมาขายทั้งรถเลยนะฮะ ล้อแม็กถือว่าแถมฟรีไปเลยครับ ใครที่อยากได้ โอ้โห Brembo ฝาครอบ Brembo น็อตหกตัว อ่า ฝาครอบล้อแม็กแต่งให้สวยเท่แน่นอนคันนี้ไม่ได้ธรรมดาฮะ สัญลักษณ์ Cab โฟร์ มีไฟเลี้ยวข้างประตูตอนนี้ดูภายในต่อ ตัวนี้นะให้มาดูภายในครับ จะมีเครื่องเล่น อ่า วิทยุนะฮะ แล้วก็จะเป็นเล่นเสียบ ยู เอส บี ได้นะฮะ เรียกว่าพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นแบบหุ้มหนังให้ สามก้าน ทรงสปอร์ต หน้าปัดสี แอล อี ดี นะฮะ เรียกว่าเป็นหน้าปัด แอล อี ดี นะฮะ ตรงนี้ข้างประตูอะไรต่างๆ แผงประตูดูสวยงามเรียบร้อย กว้างขึ้นโล่งขึ้นเท่ขึ้น เบาะใหญ่ขึ้นนะฮะ ตะเข็บกลมกลืนมากเลยนะ ตะเข็บสีเทากับสีดำ อ่า มีที่เก็บของให้ด้วย ใหญ่ขึ้นนะฮะ อ้าว ดูสวยงามขนาดนี้ มีที่วางแก้วน้ำให้สบาย จิบเบียร์เย็นๆ อุ้ย ใช่ไหม <laughs> แต่อย่าขับรถนะ นะ หัวเกียร์ฮะ หก สปีด ดูสวยงามรวมตัวเท่แรงประหยัดน้ำมันขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ธรรมดาฮะ คันนี้ บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะฮะ เท่านั้น เท่านั้น หกแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Blue Power หนึ่งจุดเก้า เอส อ่า ขอฝากไว้ด้วย ดูด้านหลังต่อ ตรงนี้ด้านหลังฮะ แน่นอน เพราะคุณ แคฟโฟนั่งสบาย อ่า แคฟโฟนั่งสบายนะฮะ ด้านหลังนั่งสามคนนี่ยังโล่งเลยนะ อ่า ด้านท้ายและต่างๆนะฮะ ดูสวยงามลงตัวมากๆเลย ใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ มาที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเท่านั้น แอดมินท็อปรีวิววันนี้ใครที่อยากได้เขียนชื่อเล่นแล้วก็เบอร์โทรนะฮะ ตรงที่คลิปด้านล่างฮะ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามเราที่ช่อง YouTube ประเสริฐผลรถสวยครับ วันนี้แอดมินท็อปลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ